อร่อยมากค่ะ
เดี๋ยวยังไม่ถ่ายเลยเจ๊
เชิญนะคะทุกคนค่ะ
มาค่ะ มีอะไรมั่งพี่
เอามันหล่นแล้ว
มีลาบหมูนะคะ อร่อยนะคะ
อืม
โอ้ขอโทษขอโทษ
ลาบหมูน่ะเหนือนะคะ
ทำเองเปล่าใครทำ
เมนูอร่อย คุณติ๊กค่ะ คนสวยทำนะคะ
อื
แล้วก็วันนี้แจ่วปลาร้าของคุณวันค่ะ
ม อืม
อันนี้ข้าวเหนียวร้อนๆอร่อยมากนะคะ หอมด้วยนะคะ มีข้าวผัดแล้วก็มี
เบลของใครคะ
หอยนางรมโอ้สุดยอดไม่ใช่หอยนางรมค่ะ
เบล
หอยลายนะคะ พูดผิดค่ะมากินด้วยกันค่ะ
ผัดไหลาย
กินหอยลายหน่อย
ข้าวเที่ยงนะคะ
กินหอยลายหน่อย
ข้าวเที่ยงอะไรตอนนี้ เที่ยงกับเช้ารวมกัน
ประมาณนั้นค่ะโอเคนะคะ
อือหื
อร่อยมากแล้วก็มีอันนี้นิดๆหน่อยๆนะคะ
อ
เชิญค่ะ
<laughs> คงไม่นิดหน่อยละค่ะ
ค่ะนิดหน่อยนะคะ เชิญทุกท่านนะคะ
ดูท่าทางแล้วคงไม่นิดหน่อยฮะ
อร่อยมากค่ะอร่อยมากนะคะ ชิมดูค่ะ
ของเราขวดนั้นแน่เลยของเราขวดที่เหลือ
ค่ะค่ะเชิญนะคะ อร่อยมาก
นี่ของ
เอาลองกินดูสิเจ้
นะคะ
มันอร่อยจริงหรือเปล่า
สุดยอดเลยค่ะ
บอกว่าอร่อยอร่อยยังไม่กินเลย
เยี่ยมมากมีข้าวเหนียวร้อนๆอร่อยด้วยหอมด้วย
ใช่
อืมข้าวเหนียวใหม่อุบล
อ๋ออันนี้ตัว
แม่กินหอยลายหน่อยไม่
ขยับออกมาเหรอ
อุ้ยลูก
เหรอขยับออกหรือว่าไง
ได้ยินหรอ
ใครกินข้าวแล้ว
ข้าวเหนียวใหม่ จากอุบลนะคะข้าวเหนียวนะคะ อันนี้ป้อนลูกชายค่ะ
โอ้ มันไม่เผ็ดเหรอ
อุ้ยเผ็ดเปล่า
ไม่ค่ะ
จริงเหรอ
อุ้ยน้ำ
ลูกพี่ม่อน
อุ้ย
เดี๋ยว
กินได้เหรอ
มันมีน้ำอยู่ตรงนั้นวัน
บอกว่าผู้ใหญ่กินก็เลยทำไม่ได้เผื่อเด็ก
อือหือ
โอเคมากินกันแซ่บหลาย
พี่เปิ้ลอันนี้ใส่เปลือก
อือหือ
อ๋อ
มันหยุดรวมตัว ขาดอีกหนึ่ง
ได้
กำลังจะลงมาค่ะ
ไข่
ทำสวยงามอยู่นะคะ
เอาออกข้างๆหน่อยเจ๊นั่น
ซูมมา
เอ้ยติ๊ก
มันพี่
แม่
กันน่ะ
กดโฆษณา
เปิดกว้างกว้าง
เอ้ยติ๊ก
อืม
เปิดกว้างกว้าง
เปิดกว้าง
โอ้ก็เผ็ด
งัด
ๆเออ
โอเคค่ะ
กดเข้าไป
หายหลบรถจะชนดากเร็วเร็วเร็วหลบก่อน
อืม
แม่จะอมให้นะ โอเคไหม
อืมสุดยอด กับข้าววันหยุด
โอเคกับข้าววันหยุดนะคะ
กินกันหลายๆคน
มากินด้วยกันนะคะทุกคนค่ะ
ตอนนี้รอก่อน
อ้าวแม่กินข้าวค่ะ
เนาะ โอเค เจ๊บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
งามอย่างไทย เจ๊เปิ้ลคนสวย พี่สาวคนเดียวคุยได้ทุกเรื่อง
ได้ทุกเรื่องค่ะ ทุกอย่างเลยค่ะ
อืม
ยกเว้นเรื่องหลัว
เจอกันค่ะทุกคนเลยค่ะ
ไม่
ทุกคนเลยค่ะ
ไม่ไม่เขาโดนตำรวจเรียกเมื่อวานขำกันจะตาย
ทำไมอ่ะ
เขาเหลือเวลาอยู่
มันบอกว่าหยุดใช่ไหมพี่รีบเหลือเวลา5 นาที บอกว่าไปก่อนปี๊ดไปเลยอ่ะ
ตำรวจเจอตำรวจไง
ตำรวจก็เลยอ้าวอะไรวะเงี้ย
ก็รีบ
รีบไง มาค่ะ
ค่ะ
เจอกันค่ะ
ค่ะ
ใครมากินข้าวลูก